สวัสดีทุกคนนะครับ ก็หมายสภาพหมายก็นะครับ เป็นหมายรกๆครับ แต่ว่ามันมีช่องครับ พอมีช่องให้ตีครับ ก็เลือกตีตามช่องนะครับ มีตัวน้อยแต่มีเฮ้ยกัด กัด กัด กัดแล้ว ไม้แรกก็กัดเลยนะครับ ตัวกระป้อยเดียว แล้วเหยื่อตัวน้อยบางทีมันก็ได้ยากนะครับ บางทีปลามัน กัดง่ายครับ เหยื่อตัวน้อยครับ ปลาไม่ค่อยระแวงด้วย นะครับ กัดปุ๊บรถคัน ติดเลย ก็เนี่ยครับ เป็นเหยื่อที่ใช้ง่ายครับตัวนี้ ก็เหยื่อที่ตัวเล็กมาก แล้วก็ใช้ง่าย ก็เวลาวัดปลาครับ ตัวเบ็ดมันจะสะบัดนะครับ สะบัดออกจาก body นะครับ สะบัดออกไปแบบนี้เลย ทำให้วัดปลาติดง่ายมาก กับเม่นแคะนะครับ แล้วก็มีกรีดร่องฝังตัวเบ็ดด้วย โอเคครับผม เม่นแคะครับ ได้เรื่องครับผม เหยื่อตัวเล็กครับผม แต่ว่า พิษสงร้ายมาก เดี๋ยวลุยใหม่ เรามาจัดกันต่อนะครับ ไม้แรกกัดไปแล้วหนึ่งทีนะครับ หนึ่งตัว ทีละตัววัดอะไรครับเนี่ย มันมีตัวน้อยเยอะนะครับ แต่ว่าบางทีมันก็เล็กเกินครับ เล็กเกินบางทีมันก็กัดใบสปรินอะ กัดไม่มิดเหยื่อครับผม แต่ถ้าตัวเท่าเหยื่อก็น่าจะเรียบร้อยนะครับผม มีอีกไหม เฮ้ย มันกัดลูกปลาแต่ไม่กัดเหยื่อ ไก่เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน แบบนี้เดี๋ยวโดนแน่ แหมเขย่าเล่นหน่อย ทำท่าตะกาดนะครับ เฮ้ย อะไรวะ อุ้ยช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ออกมา เขาลงมาแล้ว ตัวใหญ่ ไปไหนแล้ว ย้ำๆนะครับผมว่าเดี๋ยวมันออกมากัดอีกครับ ปลามันหลบอยู่ในป่านะ เนี่ยนะอะไรวันๆ เฮ้ย วิ่งมากัดเหยื่อเฉยเลย แต่ไม่ได้อมนะครับชะโดหรือเปล่า ไซส์สวยครับตัวนี้ ไซส์สวยเลยทีเดียวครับผม ใหญ่ครับผมใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่แม่ชอบ <laughs> ผมก็ชอบใหญ่ๆ ใช้ใหญ่ๆอย่างนี้ครับโอ้โห เนี่ยครับ เหตุผลที่ต้องตีย้ำๆนะครับเพราะว่าปลามันอยู่ในป่านะบางที ตีแค่ 10-20 ไม้บางทีมันก็ไม่ออกมาผมตีย้ำๆก็ เรื่อยๆนะครับตีเรื่อยๆครับจนกว่าเราจะเบื่อครับแล้วก็ย้ายหมายไหมแต่ว่าตัวนี้ไซส์อ้วนเลยครับดิ ตัวแรกมาแล้วครับผม ไอตัวที่สองนี่ ตัวแรกตัวน้อยครับนี่ก็ใหญ่นะครับเห็นปะในเรื่องนะครับผมกับเม่นนะครับ ขอให้ปลามันกัดครับวัดปลาติดง่ายมาก นี่ครับ พอเราวัดปลาแล้วตัวเบ็ดมันเปลี่ยนองศาครับ มันจะกลับมาเลยครับ กลับมาอยู่ใต้ท้องเลยก็ทำให้ ปลาติดง่ายแล้วก็ลด แบบยังไงอะเสียดสีของฟันปลากับ ยางครับทำให้ยางทนกว่าเดิมครับผม แล้วปากของเราพูดถึงครับปากดีมาก ไม่มีขาดยังไม่มีขาด โดนปลามาเยอะขนาดก็ยังไม่มีขาดครับผม โอเคครับผม เป็นเอ้ยไอ้ตรงนี้มันหายไปได้ไง สงสัยเนี่ย ปลาแปลกอยู่ตัวนี้ โอเคครับผมเม่นยางนะครับ ของมันต้องมีครับผม สุดยอด